พี่น้อง พี่น้อง บ่แล้วดอกเด้อพี่น้องเด้อ บ่แล้ว มื้อคืนนี่แกะไปแล้วกล่องหนึ่ง มื้อนี้เหลือสองกล่อง มื้อคืน เอ้า หน้าแพะนะแวบๆ อุ๊ย มาแต่ไส ฮะ เฮ็ดแนวใดบัดนี้ เฮ็ดแนวใด เฮ็ดแนวใด ลุงบอกว่าแนวใด เว้าได้ไหม
สวัสดีป้าลุง
สบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่
สวัสดีพ่อแม่ สวัสดีพ่อแม่
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เว้าดังๆ หน่อยติ เร็วๆ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่
พ่อทวดแม่ทวด ทำไมกูแก่อย่างงี้วะสัน กูยังไม่แก่เลยนะ มาเรียกกูทวดเนี่ยสิเด็
มานั่งกับข่อยสิ
มาแล้วจ้ะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาแกะกล่อง
เอาเมนเจ้ามาอย่าง
มาหลีอยู่หลังบ้าน
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
มันลมแฮงพี่น้องอยู่หน้าบ้าน
จักเป็นหยัง
ยังหัวจะคือยิงกัน
นั่ง
เอาเลยพี่น้อง
แทนแทน โอ้ เปิดไปแล้วตกใจแล้วเฮานะ
เห็นแหละ
เห็นน้อยหนึ่งพี่น้องเฮ้ย ของนัวแน่นอน อ้าว อุตส่าห์มาหลี
โอ้ มาคือกันพี่น้อง
อุตส่าห์มาหลีมันยังเห็น
ยับเข้ามิ้น ยับเข้า
โอ้ เออ หาสิอยู่นอก
ป้าตัวยัง
จากพี่
อายา
ผมพาเปิดดีกว่ากล่องนี้ แบบว่ามันตื่นเต้นมากเลย เอากล่องนั้นมา
โอ้โหย
กล่องนั้นหนากว่า
มันไม่ถูกพูด
อันนี้ก็หนักเลย
คือลมเราปานนี้
อันนี้หนักแคบ
สอบภาพเลี้ยงเล็กน้อยได้จริงๆ นะ
อันนี้ก็หนัก เขาว่าหนักเลย
หนักอะไรตัวนี้
ตัวนั้นน่ะก็หนักคือกัน
ตัวนั้นกูหนัก ตัวนี้
เฮ้ย
เออ ตัวนั้นนะ มา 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 มา
เอ้ย ร้อย เห็นนะ
ยับออกมาสิเต้นออกจากกล่อง
โอ้ย อีหยังก็ได้
มึง ไม่ใช่กบใช่เขียดนะ
โอ้ย แบบสี่บัดบดจิฮู้ลองดู
ตะเหล
อ๋อ
ว้าว
เมน
อุ้ย
อะไรอ่ะ
มีกันโควิดด้วย
เอา
แม่
ผ้าปิดปาก
แม่ห้องหา
บอย แล้วก็
บ่าวผู้ไทย
อันนี้บ่าวผู้ไทย
บ่าวไทย น้องมันนี่และน้องน้ำอุ้ย
บอยและครอบครัว ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับพี่สุ อันนี้พี่สุทางอุบลฮะ
ขอบคุณอะไรพี่สุเด้ อ พี่สุทางประตูน้ำ
เมื่อวานนี้พี่สุทางอันดอนเมือง อันนี้พี่สุทางประตูน้ำ
ขอบคุณอะไรเด้อพี่สุประตูน้ำเนาะขอบคุณอะไรเอ่ย
อ้าว
ครับผม
อุ้ย
โอ้ย
มีน้องน้ำกับ
อุ้ยคอยลากไปแล้วไปเสื่องกันเด้อ
น้องมินนี่ด้วย
ไปสิเสื่องร้านเก่า
เกยเกยเกย
น้องมินนี่และน้องน้ำคนละ3ชุด
ไอ้อุ้ย
ขอบคุณอะไรเด้
เฮ้ยออกบัง
อุ้ย
อ
ดูลูกล่ะ
อุ้ยอุ้ยแกเบิ่งดูลูก
ขอบคุณค่ะป้า
ขอบคุณป้า
ดีเด็ก
ป้าดังๆลูก
ขอบคุณป้าหลายๆ
ขอบคุณค่ะป้า
ขอบคุณป้าละลาย
เด้อ
ดังๆลูกว่า
เด้อ
ว่าดังๆ
ดังๆ
ขอบคุณป้าหลายๆเด้อ
ค่ะ
อุ้ยป้าเลยอยากตีบอลนี่นะอ้า
ให้คอยเด้อคอยเสียมาให้ร้าน
ให้ลุงเปิดให้เบิ่งดูค่ะ
เปิดดูแม่นางเพน
คอย
นี่ว่าผู้ไทย สองสุด
อ่า
เมียบ่าวผู้ไทยเมียบ่าวผู้ไทย
ว่ามีบาบุไทยขึ้นมาลายเธอเดี๋ยวมีบาบุไทย
บ่าวผู้ไทย
อ่ะมีบาบุไทย
อย่างนะ
อันนี้เมียบ่าว
เอลซ่าเอ
เอลซ่า
ผู้ไทย
เอลซ่า
อ้า ลูกกี่หน่อย
ไปเห็นเอลซ่าโอ้ยเอลซ่า
เอลซ่าเรียนนะ
อีไร อีไรจะอายุ
เอ้ย
ออกมาเถิด
ไว้เบิ่งดอกคอยสิว่าเปิดอยู่เฮือนก่อย
เอา
ออกมาให้เบิ่งให้เห็น
เห็นการหมอมไปเลย
ป้าทำอีหยัง
อ้า อีร้อยให้แม่เด้อสูตรหนึ่ง ร้อย
นี
สวยมากเล่ยค่ะโอ้
ป้าคือใส่ใหญ่แท้ใส่เอลผม
อ่า
เจ้าแม่มันใส่ได้ไปเลยเนาะ
คืนเลย
โอ้ยเอลซ่า
น้องนางกับน้องมิน
แอลสำหรับเด็กหน่อย
บ่ใหญ่ดอก่
นี เบิ่งแหน่มิน
น้องมินนี่เนาะ
แอนนาเอลซ่า
อืม
โอ้ยลอย
ลูกยืนบังดูลูกลูกยืนบังดู
ลูกเดียนมึงดู
อุ้ยพอดี
ให้คอยเด้อ
เอ๊ะตะ
เลย
พอดี
ขอบคุณคุณ
พูน
เลย
ป้าอีกลูกขอบคุณคุณป้าขอบคุณอะไรได้พิสูจน์
อีเอียงกะ
อย่าห้าว
สำหรับสุดงามๆลูกหลานเนาะ
ขอบคุณป้าหลายๆเด้อจ้า มาดู
สองสุดได้
หลาย
ร้อย
ขอบคุณป้าเนี่ย
สามคนละสาม
ป้าหลายๆเด้อ
เดี๋ยวเด้อ
ขอบคุณแทนน้องน้องเอื้อน้ำน้ำ
มาดู
ระหว่างนั้นไม่ลง
อุ้ยพอดีคอยได้นี่นะ
บ่าวผู้ไทย
นะพอดี
อันนี้ของเฮาเฮ้ยเอา
คอยสิเอานะพอดี
แม่สีชมพู
บ่าวบอย
เฮ้ยคอยก็อยากได้เอ
นี่อะไรอ่ะ
เอาให้ของโตเฮ้ย
ลซ่า
นี่เอี่ยง
คอยก็อยากได้เอลซ่า
หัวหอม หัวหอมสั่นเอี่ยง
บอกไปเลยแล้วบาทหัวหอมเดี๋ยวไว้มึงเหรอ
บอ
ในมะม่วงหิมพานต์บ่
บอเพิ่นอะไรอย่างเงี้ย
สร้างว่าเฮ็ดในมะม่วงหิมพานต์
นี่ไงถั่วแข็งมีถั่วเปลือกแข็ง
เอาสิ เอออันเวลาเขาหยำแล้วมันกรุบกรุบกรุบหาได้บ่
ขนม
เกาลัดอบ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นเกาลัดอบ
โอ้ยอันนี้เขามากิน กล้วย
บวชชี
อุ้ย
ไม่เอาเดี๋ยวมาทางนี้
น้อง แคท
อุ้ย
น้องแคทจ้าของหนู
เอามี
อย่า
ลูก
ของเฮานำ
เอามีของมึงนะสิ
เฮาบ่ได้คิดได้ว่ามีของเฮานี่นะ
เอากูกับบริขีดว่ามีของมึง
ขอบคุณค่ะพี่
เงียง
ยารักษาโรคที่มันเป็นโรคอยู่
อย่า รักษาโรคที่มันเป็นโรค
เจ๊ทั้งม้าทั้งหนกมานี่
โอ้ยลูก
กินแนวใด
ขนมแซ่บๆค่ะ
จักแล้วเฮ้ย
ลูกหลานคำแพง นั่นจะน้องมอสอยู่ใส่คือเปิดมา
หนังนะพี่อายมัน
เอิดมันมานะแม่ พากล้องก่อน ก่อนมา
สบายดีปะลุง
ยาเฮา ขอบคุณหลายเด้อพี่ ยายังบ่ฮู้ดอกว่าเป็นยาหยัง
กินอยู่ขนมนี่
สงสัย
กินแล้ว
ฮะ
ยา
ได้ผัวใหม่บ่จ๊ะ
สงสัยยาทำให้มีลูก
แล้วก็ เออเขาอาย
เดี๋ยวให้
ปกติได้กินอยู่
กิน จะได้กินหรือบ่ดอก
ขนมโอ้ยจะเป็นตาแซ่บๆไป
แม่นอน แม่นอนจ้าว่า ยากินเลยมีผัวใหม่บ่จ๊ะ
จักเขินโอ้ย
เออ
เอาเมน
ซอยเขาจับเนื้อจีน้อยตัวกระได
แม่ได้บ่า
สาคอน
ใจ
จับไปหน่อย
ร้อยไปต้องย่านดอก
คนก็จับไปช่างมันเฮ้ยได้จับเอง
เฮ้ยไหลเอียงออกคะแนนย่านนะ
มันใช้เอียงอยู่ใช่ไหมดิ
นั่งรถ
สาครไหลมันออกไปจนเราเป็นอาละวาดเลย
นั่งแล้ว
นางลงมานี่
มาลูก
กระแวงอยู่กระแวงอีเอียงเอามันเลอะมัน
กัดมาเลยกัด
อาใส่ทงไว้ก่อน
นี่ยังอันนี้นะ
กัด ไล่มันหุ่น
นี่ไง ลูกอมเป็นตาแซ่บ โอ้ยขนม เยอะๆ
หันข้างหน้ามาที่บ่เห็นเลยข้างนี้
เยอะแยะมากเลย ไป
บ่าวผู้ไทย
ฮะ
<laughs> บ่าวผู้ไทยมีชื่ออยู่
ไป
<laughs> นี่ทงนี่มีนะ <laughs> เอาอ๋อห้องบ่าวผู้ไทยนี่
ของใครนี่
มันเล็กหน่อยแล้ว
มินนี่
ว้ายอีร้อย
อ้ายคือได้หลายแท้
ตึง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 
ของอร่อยกล้วยหอม
เฮ้ย อหย่างอันนี้
มันโน่นหลาย
เอามันสุดบ่
ขอบคุณจ้า
แก้วด้วย
ก็เดี๋ยว
แย่
แกเบิ่งดู
แก ก็เดี๋ยวของกู
กับคุณป้าแล้ว
ขอบคุณอะไรเด้อป้า
เบิ่งซะก่อนเด้อ
ขอบคุณเด้อป้า
ป้าสู้ ประตูหน้าจ้า
ก้นจวย ฮะ ห้องพัก
ตัวใดบ่มีสื่อกันเนี่ยเป็นของเฮา
โอ้ร้อยได้ชุดเอสะป่ะ
ถ้าตัวใดมีสื่อนี่ก็
ต้องขอบไทย มันผด กระสางมันเฮ้ย
สุดยัง
ป๊อกกี้ช็อกโกแลต
ท้องน้อยแต่ว่าน้อยหยัดใส่
เสื้อใครบ้างครับเนี่ย
จักโตน
เนี่ยสีเหลืองนี่
จักโตน่ะนะเอาไป
ไซส์ S เสื้อใคร
พอดี
ว้า
ลานทรายจังเนาะ
อีร้อยแบ่งให้แม่ใส่นี่เด้อคือมีแต่ชุดงามๆแต่ชุดอีร้อยนะ
เอา คอยอุตส่าห์เล่งไว้บอกว่าสีเหลือง <laughs> เป็นไซส์ S
ก็ยัดไปเลย ปะหมี
ตัวใส่ห้องนอนสละกึ้ย
นี่สีนี่งาม
ไซส์ L
ยาพอดีใส่แล้วก็ปนี้เนาะ
L L กี่ตัวเนี่ย
เดี๋ยวบอกว่า XL เฮ้ยข้างหลัง
สวยมากเลยทุกคน โอ้ยสวย
นี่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 สีนี่
งาม
งามเนาะ
งามลีเหรอ
สีเหลืองนี่
สีเหลืองนี่
เออก็กันยังว่าโอ้ยสีเหลือง
เอาพอดีกับร้านนี่นะ
แล้วตัวน้อย
โอ้ย สวยมากเลย
พี่ข้างล่างเฮ้ยอย่าหน่อยใจพี่เบอร์ใหญ่เนาะ
เอาคอยใส่ได้ได้นี่นะ
บ่ได้เธอบ่ได้
สามสี่หาดพุ่ง
หัดพุ่ง พี่เฮ้ยของโตนะ
พี่ข้างนี่
ไซส์ S
แต่มันบ่เรื่องแห้งเนาะข้างนี้
มันเป็นหมาสีเหลืองเฮ้ยใช่เลย
มันเหลือง
จะโดดไปยุบมาได้จากสามโตอัน
ไซส์ L
นี่เฮ้ยเนาะ
พิสุเอ้ย
เนาะ
เหลืองก็เหลือง
M
โอ้ยเอ็มใส่ไปได้ดอกที่หน่อยเอ้ย
อยู่ล้างกล้อง
M นี่เด้กับมันใส่
เอา
M หาแล้วของพี่สุว่า ถ้ามันจะแย่งของบอยไซส์ L น่ะด่ามันให้เลยนะ ด่ามันเลย มันบอกว่าใส่ไซส์ M นี่
นี่แล้วไซส์ M
เอาเฮ้ยของเธอ
ไม่ใช่ได้บ่เฮ้ยไซส์ M นะเฮ้ย
เอา
เออ คือมันเนาะแค่ไซส์
เฮ้ยสีชมพู
M เนาะเฮ้ย
แหมเทียนสีชมพู
ได้บ่เฮ้ย
สีชมพูกับสีส้มเฮ้ย
ไซส์ M มันมีไซส์ M ใหญ่
เออสีส้ม
M น้อย พุ่นแขวนมา
เอาละตัวน่ะ สี
อ่ะน้องสลา ไปทำไมล่ะ
อืม
พี่ซูบังดูหน่อยนะ
เฮ้ย จีน้อยตัวใส่บ่ได้ดอกกางเกงกันยังมันอยากโละนั่น
ใช่บ่ได้
โอ้
น่ะ
ใจอยู่ขาดบ่นี่
มันก็ได้
น้อย
ใส่ไม่ได้ก็ใส่ไปเพราะว่าพี่สุ
ใส่จ้ะ
บ่ยังเทียน
ก็แกบอกพี่สุไปว่าไซส์ M
เบอร์ M ใส่บ่ได้ L
อุ้ยจีน้อยใส่บ่ได้ดอกตัวนะเฮ้ย
แมวเทียน เบอร์น้อยอันนี้ใส่บ่ได้ดอก
เอลบ่มี
สรุปพี่สุมันใส่ไม่ได้ไซส์ M แล้วมันจะบังคับว่าบอกว่าตัวเองใส่ไซส์ M
เออสีเนี่ยก็งาม
สายยังสายใหญ่กว่าหมู่นะเฮ้ย
พอดี
นี่นี่นี่
ไซส์ M มันมีสองไซส์
ในมือลุงอีมินน่ะงามเฮ้ย
ไซส์น้อยไซส์ใหญ่
M คือกัน
อืม
โอ้ยมันก็ M มาตรฐานเลย
คือมี
บ่มาตรฐานดอก
เฮ้ย
M ที่เราฝากมาใส่ได้เบิด
M หางใหญ่ได้ตัวน่ะ
อืม
เล่นกัน
นี่ก็ M มาตรฐานยังสิมาเตียงกับพี่สุอยู่
เอา
เออตัวใหญ่เลย
จะมาเถียงคนซื้อได้ไงล่ะเฮ้ย
โทรมาด่ามันเลยพี่
ไปเอาในตู้มาวัดดู ไซส์ M
โอ้ย
M M
M คนละใส่คือว่าแล้วมันมีใส่น้อยใส่ใหญ่
เลย มันใส่หน่อยใส่ใหญ่จัง
เชื้อโรคเตะเลย
ผู้ที่เจ้า
มาตรฐาน
เนาะก็
ผู้ที่เจ้าค่ะ
เชื้อโรคเตะ
ว่าอย่าใส่ได้ โลกสิแตก
ไอ้ทำมันใส่เอสฮะ
ไก่กับข้าวไก่
ก็อยู่ทางใดก็อยู่นั่น
ใส่เอสร้านไส้นะ
ใส่ M ตัวเดียวบอก
ยังมึงใช่ไหม
สองเดียวกัน
ใช่ เนาะ
เสือลงซะก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งกันแชทก่อนว่าละหายใครเน่
เอ้า
ไอ้ไปบ่ให้บู้แหละพี่สุเอ้ย
ร้านไส้เดียวขึ้น
เฮา พลาดมาเลยต้นหนึ่ง
แล้วเราหายมาโลดนะ
ห้ามให้ดูก่อน
นี่ก็ L กับ M นี่ยังเราหายใครเน่
ได้ยินว่าอ้าวจะเสร็จแล้วร้านไส้จะลงร้านขึ้นเลยใส่เอสกันเลย
อะไรอะ หยาดนั่นนะบ่
จะไปดูแชทใหม่ว่า ให้ใครบ้าง หน่อยจะจบ
เปิดท่อนกล่องนี่นะ
เปิดซ่อนกล่องนะเฮ้ย
ลุ้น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 
เอาถอยออกซะก่อนแชท
ไปเบิ่งกล่องนะเด้เฮ้ย
เอาสิเมื่อแล้วพี่เอ้ยฮาได้เสือเขาได้โต
เอา เนี่ย
ไม่ได้ซ่อนะ
ยกขึ้นมา
หนักค่ะ
นักได้ตัวนั้นน่ะเฮ้ย
ขนมมอนอตัวนี้
ขนมบ่จักเป็นหนังเป็นนมบ่จัก
บอ บอ พี่สุจะไม่ให้ค่ะไม่ให้นมหรอก
เป็นนวด
ฮะอย่าเพิ่งว่าลูก
แล้วใส่ว่าแป้งนัว
เอาสอง
มันเห็นบ่จักเออมันเห็น ยังเฮ้ยประเภท
ผ้าห่มบ่จ้ะนะ
เพศคนหนู
บ่าวผู้ไทย
ห้องไผ่
ฮะ
นี่บ่าวผู้ไทย
ห้องสาวหล่าครีมกันแดดโฟมล้างหน้าและสบู่
ขอบคุณจ้า
ปา
ก้อนเล็ก
ดบัว
แบ่งด้วยก็ได้นะ
ขอบคุณพี่หลายๆเด้อจ้า
บัวแบ่งด้วยก็ได้นะคะ
ไม่ค่ะเพราะว่าไม่มีชื่อใครอยู่ที่นั่น
อ้าว
อย่ากินอีนะคะ
เอออยู่ทงนั้น
ให้บางทีขี่นะคะ
เดี๋ยวจะไปเขียนชื่อใส่
บอ
ไม่มีแต่ของน้องซาร่า
มันอันนั้นแล้วมันแกะเปลือกแล้ว
มีสื่อ
สื่อไปเฮ้ยสื่อ
เพื่อนเขา
มันยังเฮ้ยนี่
มาเก็ตกิน
บางคนไทย
ไอ้มึงเบิ่งสื่อก่อน
มันคือว่ากินมาเลยเรียนภาษาไทยวะ
นี่ไงเขาบอกของบ่าวหมีนี่
เออ
ไม่สาย
มโนมโน
มโนไปเอง
พอเป็นของปลูกเลยเพิ่นก็เลยมาโน
ชื่อยังเฮ้ยเนี่ยเขาเขียนชื่อใส่นี่
มันเป็นข้าวอบแห้ง อันแกนายเรียบร้อยแน่มักตะเวน
เขามาปลูกเลย
บ่าวผู้ไทยค่ะ
บอ
ขอบคุณพี่หลายๆเด้อจ้า
ชัดเจน
ของอันเขามากินแล้ว
แบ่ง
กินบ่
นกเอี้ยง
อันนี้ของน้องเอี้ยงลูกของหนูลูก
เนี่ย เออ ของนักกินบ่
เออห้องอีเอียงวะ
เออของนกเอี้ยง
เออ
อ้าอีเอียง
กูนึกว่าจะกินเลยกูว่าจะกิน
เมื่อคืน ได้อาหารหรูหราให้เอียง
หานก
มันว่ากินเกี้ยกูว่าจะกินเลย
โอ้โคตรสวยเลยเอี้ยงมึง
ของอีเอี้ยง
โอ้ยขอบคุณค่ะลูก
เฮ้ย
โอ้ยลูกหล่ะ
บะมีเพลงกับขักในบักตะเวนเขาแกมาเรียบร้อยเพราะว่ากูกำลัง
นี่ด้วยนี่ นี่ของอีบอย
เออนี่แหละเขาแก่แล้วแต่เขาสำหรับนกเด้เขาแก่แล้ว
ว่าจะซีบหมดเลย เฮ้ย กูกำลังจะซีบหมดเลยว่า
อันของบ่าว
เป็นนายมัก
เขาแกมา
ผู้ไทย
ตะเวน
ฮะ
เรียบร้อยว่าจะด้วยกูว่าเนี่ยกิน
ของบ่าวผู้ไทย
โอ้ยมึงอย่าพาอ่านได้บอก
เอาละใช้ทงนึงเด้
อย่าได้มีมาซื้อเหล้าอีกนะ
เฮ้ยผ่าพี่ป่านี่แบ่งกันเลย
บ่อันใช้ในดำๆนะ
ของหมาผู้ไทย
คุณ ของบ่าวผู้ไทย
มันเหนียวอีกเนาะ
มันเป็นในอย่าง
งานของ
บ่าวผู้ไทยและน้องนำโชค
กองควันบ่คือติดนะโบให้คักแท้
ขอบคุณอะไรเด้อพี่ซูสำหรับบ่าวผู้ไทยเนาะ
กับคุณแทนมาผู้ไทยเด้อจ้าพี่สุ
มือนางกับฝากเงินมาใหายแล้วให้สื่อไปให้ น้องหมีครีมทามือ นะจ๊ะ
ครับ
เธอคิดทำมือเลย
มือจะได้นิ่มๆมือมันสากมากเลยครับพี่
อืม
เอาฮอย
อ่ะน้องหมีอ่ะ
อันนั้นมีเฮ้ย
อย่าไปแกะของงานของเอี้ยงนะลูก
น้องบอย
น้องบอยแม่เทนคืออะไรนี่
นะ เอากูหัว
เนี่ยเฮ้ย
อีหยังวะ
ครีมทามือยังคือเป็นขนม
ใครเลย
บัว
เออมันจะเป็นอย่างเฮ้ย
ป้า
มันจะเป็น
อันนี้เข้าแม่น้องเทนนะ
ขอบคุณอะไรพี่เด้อ
บะ เขาคิดว่านะ
เอ้ยอยู่ในกล่องกันบ่หอกเดียวกันบ่
อันนี้นะสิแม่น้ำหอม
นี่ก็ได้ช็อกโกแลตนี่
คิดว่า
อันนี้มันเป็นยังไงเลย
ลงไปเลยนี่นะนี่
ที่ตัวมัน
100 มิลลิเมตร
เป็นยัง
ป้ายัง
อ๋อน้ำหอมของผมครับผม ขอบคุณมากครับพี่สุครับ
อันนี้เป็นเครื่องสำอางนี่แม่บอก นี่อย่าง ไม่ใช่เพื่อนของยี่ห้อเครื่องสำอาง
ป้ายายมาแหละยายมาส่องดูยังในกล่องนี่
น้องแทน
หาเปิด
ขอบคุณค่ะพี่
อ้าวมึงหมดเสียแรงที่มึง
ทามือลง
เฮ้ยยายก็มาแล้วพี่น้อง
มาได้
เฮ้ย
มาส่อง
อะไรสองอย่างแล้วเขามานั่งอยู่นี่
เออเฮ้ยมันเป็นน้ำมัน
เออไวมือ
หัวใจจะวาย
เดี๋ยวเฮ้ยมันหอมมันหอม
โอ้ ดังๆเดี๋ยวเด้อพี่เอ้ย
ซองซองซองพี่น้องซอง
เดี๋ยวโจใจ น้องอะไรนี่
ลงเป็นหน่วยยังคือใหญ่เนี่ยนี่ดู
ใช่บ่จ๊ะ
อาบาปูไทยน้องนำโชค
อืม
อันนี้ของไผ่เนี่ยเอาเงินมา
ของเรา เอา
อย่าง
ไปวาย
มาไก่เตะโถ
ไก่ ไก่ไว้ไว้
ไก่บ่ได้เนาะ
บาปูไทย
ใส่กระเป๋าหิ้ว
หมอโค้ง
ยังเฮ้ยนะ
ไม่มีชื่อก็แสดงว่าของเราเออไม่ใช่
ยังเฮ้ย
มีชื่ออยู่
บ่าวผู้ไทย
อ้าวสะคอน เนี่ย
บอกผู้ไทยค่ะ
โอเค บ่าวผู้ไทย
อืม
นี่ก็ใช่ค่ะ
บ่าวผู้ไทย พี่อันไหนของหนูมีแต่น้ำหอมอย่างเดียวใช่ไหมเอา มีเสือดี
ดูสิน้องแคทบอกผู้ไทยอีกหรือเปล่า
น้องแทน
เจ๊ดำมีด้วย
เจ๊ด
น้องแทน
ขอบคุณค่ะพี่
น้องแทนด้วย
มีชื่อทั้งแม่ทั้งลูก
ขอบคุณค่ะ
อ่ะกลับไปพวกมึง
น้องแค่มาอีหยังเสือบ่
ขนม
อันนี้ก็ไม่ซื้อคือกัน
เนาะ
อย่าออกอาการได้ไหม
สาวจอย
แม่มันนี่ก็ แม่มันนี่ตรงนี้น่ะ
แม่น้องมินนี่หนึ่งแพ็ค
อุ้ยอันนี้
สาวจอยหนึ่งแพ็ค
โอ
ขอบคุณอะไรเด้อ
้
อันนี้อร่อย
พี่
ขอบคุณแทนซาจอยด้วยพี่เด้อ
นี่ยังอันนี้นะ
เครื่องสำอางวะ
เครื่องสำอาง
เครื่องสำอางว่ะ
เออเป็นสติ๊ก นี่เป็นกล่อง
บอ
ขอบคุณละลายเด้อพี่
เจ๊ดำ
เจ๊ดำ
เด้อ
แม่น้องมินนี่
ขอบคุณค่ะพี่
3 กิโล
เดี๋ยวนี้ โอ้มันสองกล่องนี่
ขอบคุณละลายเด้อจ้า
โอ้ยพ่อแป้งนวดสะเพาะอีหยัง
เอากันแนวแซ่บแนวนัว
อันนี้สองกล่อง
อันนี้ของเรา
สติ๊กนี่
เมื่อคืนก็ได้ไปแล้ว6 โล
วันนี้มาอีก
โอ้ยกระดูกสิพวกข้าวนี่แหละพี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ซอ
มาริโซ
ขอบคุณละลายเด้อพี่เด้อห้าบ่ขีดเด้อมีของเฮาเฮามานั่งนี่หาของเฮาอีนี้นะคะใส่ธงไว้แล้ว
เฮ้ยมันเป็นสติน้อยเนาะ
อย่า
ยาพี่น้อง
มาจับเพื่อนพี่น้อง
อ่ะ
เสือไปดู
ร้อยโซ่เสืออีร้อย
มาครับจับเสือกันครับ
เด้เสือไอ้นั่น เด้ให้อันเออ
จับ
โอ้โหนะครับ
เอาเบิ่งเรียมก่อนหนึ่งสอง
เลิศมากเลยอ่ะ
เอาห่อลงล่างลูกเอาห่อลงล่าง
อืมเสือตกบน
เดี๋ยว หมอไทย กับผู้ไทย
มาดู
จะไปจอยลงมาความควรไหม
ต่างมัน
ไปดูให้กูซิ
นี่เลยเอาเบิ่งเลย
พี่น้องขนมนี่ก็สิแบ่งลูกแบ่งร้านแบ่งลูกแบ่งเต้าโอ้ย
คนละกล้องแหละนี่นะ
เบอร์เอล
เนาะ
ของจะจ้อยกับแม่น้องมินนี่
แป้งนัว
จะเลยเสือติ๊กบอกอย่างเงี้ย
แป้งนัว6 โล12 โลพอดีเป็น 13 โล
ก้อย ขนมก้อย
อลังการ
อืม
เอาถูกเอา
ไอ้ประเภทเด้อนี่เด้อ
ไม่ได้รับเชิญโผล่มา
กินแล้วมันสิอาย
ใส่ของสอง
ใส่ทอง
น้องเอียงพระอาหารเจ้านะลูกหล่ะโอ้ยนี่อาหารเจ้า เจ้าสิกินอยู่บ่ลูกมาลูกหล่ะคำทางหื
อันดำๆมันเป็นยังค่ะคือเม็ดหมกบวบแม่นยก
มาโห โอ้ยเสือฮะนะสบางามให้ลูกหลานคำแพง
นายหมังโม่บ่อันนี้ นายหมังโม่เกตบ่
เฮ้ย อันนี้มีใส่ไม่ได้ค่ะ
คล้ายๆคือในหมกบัว
เอาออกมากิน
บอกแล้ว
หรือโอ้บ่แม่น เป็นในหมกบัวบ่
โอ้ย นายหมักบัว
เออในบวกเป็นอาหาร
พี่น้อง
มันบ่แม่นในโม่ในโม่
ในส่วนนี้กับ สู้เพิ่นก็ฝากเงินมาให้จ่ายค่าของนะ1,000
คือไปหน่อย
เนาะ 1,000 บาทแต่เพิ่นฝากมามื้อนั้นน่ะ 3,000 ให้เฮาน่ะไปซื้อของให้บ่าวผู้ไทย 2,000 ก็ซื้อของไปเบิด
แม่ท้องเย็นเบิดแล้ว
1,900 เหลือ100ก็เอาไปให้เพิ่น
แบ่งให้น้ำคนละสาม
ให้บ่าวผู้ไทย100เนาะ
ยังมือ
แล้วเพิ่นก็ฝากมาให้ฮะ
เอา
แอล
ค่ารับของ
ถอดมาแล้วใส่บ่ได้
ค่ารับของมันเท่าใดเบาะกล่องนะก็ได้อันนี้450แล้วนะ450
นี่เขาเสียไป
ยังเบิ่งหากันยังเลย
กรัม นี่ 350
สับ
อุ้ยมันแตกแล้ว
305 ตอนนี้ 350
แล้วก็อีกกล่องหนึ่งว่าโอ๊ย
พอดีเป็น700 800
เอา
สามกล่องเลย
เขาใส่กระป๋องเลยไว้ เอาน้ำมันจีฮะ
อุ้ยมาให้กินแน่ลูก
เอาลูกอุ้ย
เราจะเอาสีอะไรเลือกเอาเร็วเออมันนี่มันคือกันเนาะ
คือการเลือกมันคือการเลือก
เออเออแต่อาจจะลอง
กะ กะอันนั้นเฮ้ย
มีห้องน้ำ มันเหลือกแล้ว
เดี๋ยวเสือนะท่านจะไปเบิ่งแซดก่อน
ได้อะไรมัน
ว่าเพิ่นหายแพ้แน่ ลืมเบิ่ง
คือการจับ
เจดำ
รับสิกินพี่เอ้ย
อันนี้ได้จ้ะ เสือไป
จะได้ขอบคุณอะไร
ของบ่าว
ห้องลุง
นะพี่เด้
ผู้ไทย
อะนะ
อสำหรับใส่สุด
ของแต่น้องพร
ช่วยน้องน้ำกับน้องมินนี่
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่ยากับแป้งนัว
ขอบคุณนะพี่
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อสำหรับ
อะไรกับขนมน้องแทน
อ่ะทีละคนทีละคน
เครื่องสำอางเอา
วันนี้ก็ขอให้พี่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะพี่เด้อ
อืม
เอาคืนจ้า
โยโย่คือทีเดียว ไป
ขอบคุณเด้อพี่เด้อสำหรับเครื่องสำอางครับพันแกเบิ่งกับของสาวจอย
อ่า
ยังหน่อยเนาะ
อาจจะเป็น
จาก
เดี๋ยวเอ้ยอยากเบิ่งเด้
น้ำหอม รู้จักเขา
น้ำหอมเฮ้ยที่ตรวจเป็นน้ำหอมขวด
หอมอ่ะ
ร้อยขอบคุณป้านะแม่ได้สูตร
ของฉันนายหมี
ได้สามสูตรแล้วก็เอลซ่าขอบคุณ
ร้อย
ไม่เขามีเขาเก็บ
ป้าเลยลูก
คุณเด้อ
ขอบคุณค่ะ
มาไว้
ป้า
ป้า
ร้อยเลี้ยวมาพี่
เอาขอบคุณป้าลงเลยแล้ว
โอ้ยป้าที่ได้เอาขึ้น
นั่น
เอาคืนนะนี่นะ
แล้ว
มินี่มาเอาเทิร์น
ไว้ขอบคุณเด้อป้า
จุดช่วยๆ
กลิ่นแห้งอะไรเอ้ย
นอน
มันหวานหายร้านกิน
ป๊าดไปนอน
น้ำหอมเนี่ยวะ
น้ำหอมคุณยังบอก
ปิดไว้ปิดไว้
น้ำหอมมันนะครับไปไหว้แน่หัวเตียงนอนเท่านั้นมิแต่อีกระเทยหัวโปกมาหลักสี
ก็เธอใจ
อันนี้ก็ซีรีส์ไหว้
ก็เธอใจ
น้ำหอมก็เอามาจากเมืองนอกคุณ
โอ้ยมันมีกับแต่กระเทยตัวเดียวเท่านั้นแหละอันนี้นะ
ฉีดตะคายันทอดหัว
ซีนนะอุ้ย เปิดกับเปิดผิดทาง
อีจอยนะ
เอามือมาตั้งเร็ว
นี่น้ำหอมอันนี้
ไอของเอื้อยใหญ่กว่า
น้ำหอมคือกันติ
น้ำหอม
นี่จะดม
คุณยังว่าน้ำหอม
กำลังงาม
หอมหอมเนี่ยนี่เนี่ย
ไปดมมันบ่หอมเด้
เฮ้ยมามึงลองมึงดูเฮ้ย
หอมอยู่
เห็ดที่ใดเฮ้ยใส่ที่ใดสมุดเราใส่นะ
มันถึง
อันกระเทยหัวโปกนะสีดตั้งแต่พี่
ถึง
มันเฮ้ย
ตั้งแต่แข้งพูนขึ้นมา
หอมหอมหอม น้ำหอมนะห้านาสีดบ่ได้
เอา
ทุกกูสองคนนะห้องบริสีด
เอาแล้วนะ
มันเอาสี มันหลักสี
หอมหอมอ่อนเว้ย
เอาคนนี้เหรอ เอาพอส่วน
แสดงว่าบ่ได้อาบน้
หอนใส่ละ
ค่ะ
อืม
อ๋อสำนีแหละพี่น้อง
ำบ่ต้องมุนดันลง
ลานะพี่น้อง
ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบใจพี่น้องที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่สุมากๆครับผม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะฮะ
ในกระเป๋า
สาธุ
ร่ำรวยเงินทองครับผม
เขียนแย่
แล้วก็
ถูกรางวัลที่หนึ่งวันนี้นะจ้า
ขอให้ถูกหวยตลอดปีตลอดไป ถูกรางวัลใหญ่ๆ
ลาร้อย
ไปแล้ว
แป๊บมัวแต่กินไปแล้วพี่น้อง
โอ้ย